สวัสดีครับ อยู่กับผม ArmZaGamerTV นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Dinosaur Simulator นะฮะ ใน Roblox นั่นเอง แล้วผมมากับคุณ
เอจีครับ
อ่า เพื่อนผมเองนะฮะ คุณเนจิครับเล่นก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนครับผม
บอกกูเลยกูจะตายหางอกหมดแล้วเนี่ย
คือตอนแรกเราจะเข้ามาหน้าแบบนี้แล้วก็จะมีสามเขาให้นะ ถ้าบางคนจะเปลี่ยนตัวก็ ฮะกดไอ้ไดโนเสาร์อะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยก็จะมีเลยเลือก ไอ้พวกต้นๆนี่คือก็จะปลดล็อกหมดนะ ไม่ต้องซื้อหรอก ก็จะมีสไปโนนี่ เราต้องอยู่ขึ้นสิบเอ็ดวันขึ้นไปสิบสองสิบสามมันขึ้นไปนะฮะ โอ้ยไอ้พวกนี้จะปลดล็อกเองหมดเลยนะฮะ
อ่าแต่กูมีคำถาม
อะไรเหรอ
อีกาม่วงดักอยู่หน้าวัดควรจะทำไงดี
กิเอิม what the fuck ตัวที่ผมแนะนำให้ให้เราเก็บอ่า ดี เอ็น เอ ไว้ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบนะผมแนะนำแล้วเอามาซื้อ ซื้อตัวอะไร นี่กิก้าฮะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะ แล้วก็เก็บซื้อตัวนี้ก็ได้ หกร้อยคอยาว คอยาวสีม่วง อ่ะฮะ นั่นแหละ แล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ อีกอีกประมาณ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย กิก้า เอากิก้าหาย วัดเดี๋ยวนี่ อันนี้ประมาณสาม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็นตัวที่โหดนะ ผมว่า ก็นี่ผมก็เล่นมาแล้วนะฮะ ต่อไปอธิบายอย่างอื่นต่อเลยครับผม อันนี้คือใส่โค้ด ใส่โค้ดไดโนเสาร์นะฮะ อันนี้ก็คือวิ คือเขาจะช่วยเราในการเล่นอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ที่ซื้อ ดี เอ็น เอ นะ โอเค อันนี้บอร์ดการอยู่รอดนะฮะ โห เยอะไปละ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวโหดๆเลยแล้วกัน เอาเป็นตัวอะไรดี คิดไม่ออกละ
เอาทีเล็กแหละ
ทีเล็กอ่ะ
ทีเล็กจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีที่สุดและเป็นตัวที่มุ่งมั่นมากตกน้ำตายก่อน
โอเค <laughs> งั้นไปเลยครับ ก็ทีเล็กผมก็ได้เล่นมาแล้วนะ ถึงร่างสามละ ผมก็เล่นก่อนนะฮะ
อ่าครับผมคำถามครับ
ก็ขอโทษเลยครับ ครับผม
คือเราไม่เริ่มตั้งแต่ร่างแรกเลยนะ
ก็ผมเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห
มาเตรียมสถานการณ์ไว้บ้างเลย
ก็ ตอนแรกๆนะฮะ เราจะตัวเล็กกระติ๋งเดียวแน่ เห็นไหมเห็นไหมไอตัวไอตัวเล็กๆนะฮะ นั่นแหละ แล้วก็โตขึ้นมาปานกลางของร่างนี้ก็โตถึงประมาณนี้ damage ก็เลือดก็จะ
อ่ะพี่เบียร์กูขออธิบายเอง
ตีแดงขึ้นไปด้วย มีคนขอทีม
การที่พัฒนาการนะครับเราจะรอการเป็นหนึ่งร้อยเซนติคุณเห็นด้านล่างไหมครับ
นี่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 
ที่มันจะเขียนเปอร์เซ็นต์พอเขียน
ใช่
พอมันเขียนเปอร์เซ็นต์เต็มหนึ่งร้อยปุ๊บเราก็จะพัฒนาร่างตั้งแต่ร่างอะไรนะร่างแรกมันเขียนว่าไงนะ
เดี๋ยวผมบอกเขาก่อน
baby ปะเออตั้งแต่ baby ร่าง
อ่าฮะเบบี้
baby คือเด็กทารกนะครับ elder คือคนแก่
<laughs> Elder คือคนแก่
โอเคเราเป็นไดโนเสาร์นะครับเราก็ต้องเรียกว่า
อ่า เอจีครับ เงียบแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
อันนี้คือวิธีสมมุติเราจะสร้างสร้างทีมแล้วให้เรากด park แล้วก็นี่ฮะทีสร้างแล้วก็ใส่ชื่อไปเลยครับผมสำหรับผมก็เป็นทีมซ่านะ โอเค แล้วก็สร้างปุ๊บ แล้วคุณจะชวนเพื่อนคนไหนคุณก็กดไอ้นี่ฮะ ใครใครจะอยู่กลุ่มผมนะ ไอ้ไหนอะ
กูเนี่ยกูนี่แหละมันจะให้กูโดนฆ่าหรือไง
นี่ไง แป๊บหนึ่งนะเอจิอย่าเพิ่ง แล้วก็ชวนเอจิคุง ไหนเนี่ยเอจินี่ไง แล้วก็อีกคนชื่ออะไรเนี่ย ที่มันจะขออยู่ด้วย
คุณอาครับผมขอถามอย่างนึง
ครับผม
คือเองอยู่ตรงไหน
คือตอนนี้ผมเจอไอตัวเฮ่บัลลัมเนี่ยกิกาม่วงฮะ
แต่กูเจอ
โหดมาก ผมบอกเลย
แต่ตอนนี้ข้าเจอกีก้าม่วงเนี่ยวิ่งหนีไม่เลย
ไหนไอจีไปไหนอะ ตัวอะไรอะ
เออคือโหมดนี้จะมีตัวที่ใหญ่มากเลยนะครับจะเป็นเออภูเขาและพื้นที่ใหญ่มากเราเลย
เออ
ไม่หาเจอนั่นผมจะนัดคุณอามาตรงนี้เลยนะครับส่วนกลางครับส่วนกลางของโลกใบนี้
ส่วนกลางของนรกอะ
เฮ้ยไม่ใช่ส่วนกลางของสวรรค์เฮ้ยไม่ใช่ส่วนกลางของพื้นที่
<laughs>
เฮ้ยถูกแล้ว
เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนไหนที่มันพิมพ์เนี่ย ผมไม่รู้ ผมสับสนแล้วครับตอนนี้ เอ้า เอาแล้ว ตอนนี้ผมสับสนแล้ว
คุณอาครับอยู่ไหน
เออ เดี๋ยว อือหือ งั้นก็ เรื่องของทีมนะคะ เรามาเข้าเรื่องต่อ แล้วก็จะมีสถานะหิว แล้วก็สถานะ อยากกินน้ำ แล้วก็ energy คือเวลาเราวิ่งนะ กด กดชิปเพื่อวิ่ง
พลังงานพลังงาน
อันนี้น้ำแข็งไปไหน เออ จะจาม เออ อันนี้เวลาน้ำเป็นน้ำแข็งให้เรากด กดกัดไปเรื่อยฮะ แล้วมันก็จะเป็นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห เวลา เวลาเราจมน้ำนะฮะ ให้เรากดตัว คิว ขึ้นมา โอเค
แหมนี่ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงกลางไป
คุณอามครับอยากรู้ไหมครับตอนผมเล่นครั้งแรกผมเกือบตาย
เอาเหรอครับ
จมน้ำดินี่ไงเจอกัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปแล้วคุณ คุณไปไปไป เจอตัวหัวแล้ว
ข้างในอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ดูข้างหลังคุณดีครับ
อ๋อไป
ไป ไปดีกว่า ตัวโหดมากครับตอนนี้ อย่าไปแจม ไอ้จี้มันวิ่งมาเร็ว let's go man
เอาเองโจมตีอะไรกูโจมตีเข้ายี่สี่นะ
สิบสี่เว้ย
คือถ้าเราถ้าเราแบบว่าพัฒนาร่างนะครับเราก็จะได้ค่าโจมตีเพิ่มมาก
สิบสี่ แล้วก็เลือดก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ
นะ
เอา
เออกูเด้ง
เอา ใจเย็น ใจเย็น ก็แบบนี้ก็กว้างอยู่นะ ถ้า ถ้าอยากเจอกันเร็วๆ ให้คุณไปตรงกลางนะฮะ จะมีทางเข้าไปตรงกลางอยู่
อามไปกินน้ำเถอะ
โอเค โอเค
ไปกินน้ำเถอะ เดี๋ยวน้ำมันจะแข็ง
ไงแข็งอยู่แล้ว แข็งอยู่แล้ว
เออมันจะมีแบบว่าเป็นน้ำแข็งไปนะครับแล้วก็จะมีฤดูฝนน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมแนะนำให้คนขึ้นภูเขาครับเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุด
อือฮะ ถ้าเรา energy หมดเราไม่รู้ว่าเราจะทำไงให้กด Z นอนครับผม เพื่อ
นอนนอน
แล้วก็จะมีตัว Z ขึ้นมาอือฮะ นี่แหละ แล้วทุกคนก็จะเห็นเรา
ใช่
แล้วทุกคนก็จะตามล่าเรานั่นเอง
แล้วก็เด็กเฮ้ยเฮ้ยไปกินเด้อไปกินทีเด็กตรงนั้นกันปะ
เอ้ยไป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 นี่ฮะเหยื่อของเรานะ กดวิ่งเลยเดิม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 เฮลโลโคเฮลโลเฮลเฮลโล
แฮนแฮน โอลาโอลา กูไม่รู้จักคำว่าโฮรากูรู้จักแต่คำว่าเฮเร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
โอเรโอ้เรโอเรโอเร
นี่อ้าวตายแล้ว เอจิกัดตายเลย เออ ค่าอาหารผมเหลือนิดเดียวพอดี ไม่อิ่มอ่ะ เอจิ ไม่อิ่ม
ไปฆ่ากีกาม่วงมา
ไม่เอา เดี๋ยวตาย โอเค เราคือถ้าอยากให้ เออเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหา ดี เอ็น เอ ให้เร็วที่สุดนะฮะ
เออเรื่องสอนหน้าวิธีการฟักไข่
เออ ถ้าเราล่องสารเดี๋ยวให้เรากด X นะฮะ เพื่อฟักไข่ นี่ไง ไข่ แล้วคุณจะทำอะไร คุณจะให้ปล่อยให้มันฟักเป็นตัว หรือว่าคุณจะกินเนื้อฮะ ก็ได้ครับ สมมติภาวะฉุกเฉิน
หรือจะเอามาเตะเล่นเป็น
ฟุตบอล
ฟุตบอล
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวอะไรเกิดวะสไปโนอ่ะ
นี่ฮะ ถ้าคุณแบบไม่มีอาหารจริงๆ คุณให้กินไข่คุณเลยครับ นี่คุ้ม คุ้มเห็นไหมครับ
เฮ้ยจระเข้จระเข้เล็ก
อ่ะผมออกอีกปุ๊บ เดี๋ยว
นั่นนะ
ไม่ออก
นั่นนะเออมันสู้
โอเค นี่ฮะออกแค่สิบแล้วผมดูผมกิน
มันสู้ จระเข้สู้จระเข้สู้
คุ้มครับคุ้มครับ เอจีไปไหน
ไอ้อา
ไหน
เออ
ฆ่าได้ไหม
นี่
โอ้โห ฆ่ามาเลย แล้วเวลาจะฆ่าให้กดคลิกขวานะ ถ้าฆ่าไม่ได้แสดงว่าตัวเรายังไม่ใหญ่พออ่ะ
แต่กำลังตัวไว้ก่อน
นี่ผมจะสอนบั๊กให้ดู เอจีอยู่อยู่นิ่งๆนะ อ้าว เออ
เออไปเชิญ
เอ้ย
เฮ้ยกูจะบังคับเองเอา
กูจะบังคับเอง ปล่อยกู อ้าว
กินไปแม่ง
นี่ฮะ วิธีการฟิวชั่นระดับหนึ่งนะ
เตะ อาบูนี่สิ
ไม่ ไข่ผม ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นนะฮะ ใจเย็น โอ้ย
เนี่ยใครมึงเนี่ย
เออฮะฮะ อุ้ย สปินไลท์เฮดไลท์ลาวเลยไป
กินไข่ไปเลย
โมยนี้ผมก็ชอบอยู่นะ ผมเล่นประจำเลยอะ
เล่นประจำจนมึงได้กี่กาม่วงตรงกูมึงยังไม่ได้กูสาเล่นก่อนมึงเนี่ย
แน่นอน เราเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้ซื้อตัวบินนะฮะ
เก็บไปสิจ้า
สำหรับ Roblox ก็จะทำหลาย part อยู่นะฮะ
เออจะตกแล้วจะตกแล้วอ้า
ใจเย็น เนี่ยเราจะสาธิตเวลาตกน้ำให้ดูนะ นี่ฮะ ถ้าคุณสังเกต อ้าว อันนี้ตัวใหญ่เกินเนี่ยฮะ คุณแต่แบบนี้คุณให้กด คิว ขึ้นนะ ก็จะลอยขึ้นมา นี่แบบนี้
แม่บอกกูไม่รู้กูเกือบจะจมน้ำตาย
เดี๋ยวกินน้ำก่อน เออ จมน้ำก็กินน้ำ เวลาคุณกินน้ำคุณให้ดูเลยน้ำนะครับ เผื่อจะมีจระเข้หรือว่าสไปโนอะไรด้วยนะฮะ ก็ระวังด้วย
หรือก็ไอหรือก็ไอเฮนะครับไอเฮีย
ไอเฮ่ไอเฮ่ครับ
ไอเฮียก็มีเหมือนกัน
ไปดีกว่า
กูนอนอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยแล้วยิ่งเปอร์เซ็นต์ยิ่งขึ้น damage กับเลือดเราก็ยิ่งขึ้นฮะ โอ้โอ้ข้างข้างหน้ามัน ข้างหน้ามัน ไอจี้คุง
ฮะ
Help me please
อะไรไม่เห็นเป็นไร
คอยาว คอยาว Elder มันมาแล้ว
มึงจะโอเฮลมีพี่ทำไมก็กินแม่งเลยดิ
ลอโซ Elder
โอ้ยชิตเอลเดอร์ก็สู้มันรอด
สู้เฮียอะไรแล้วมันตีแรงกว่าเรา
มามา
สู้ก็ได้สู้
กูจะมันไหวอยู่
สู้ก็ได้สู้ก็ได้
เรามีตัว
สู้ได้ เดี๋ยวกู เอ้ย มึงกัดไอ้นั้นไปดิ เดี๋ยวกูกัดไอ้นี่ให้
ไม่ต้องห่วงกูกินเพิ่มแล้ว
เออโอเค ลุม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  ไอจีมาเลยเพิ่มเลือดแล้วครับ
อืมไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วอ้าว
หนีไปหนีไปไอจีหนีไป อ้าว พี่แกเขาออกเกมไปเลยอะ
พี่แกเป็นเมนู
ไม่เวลาเรากัดคนอะแล้วมันจะมียี่สิบวิเว้ย
อ๋อเกือบลืมแล้ว
เราจะเราสามารถ เราจะไม่สามารถอันนี้ออกได้เขาแอดมินเขาแก้แบ็คแล้ว
พี่แกเขาออกเกมอ่ะ อามอามอามดู Holy fucking
<laughs>
you you die dinosaur
หลับแม่ง
Holy fuck
เอ้ย บั๊ก ลอยลอยบนฟ้า
กินด้วย
ห้าทีทีเล็กก็เป็นตัวเกรียนชนิดหนึ่งฮะ ถ้าเล่นเป็นถ้าเล่นเป็นหมูอะสองสามคนขึ้นไปฮะ วัดก็จะมีฤดูน้ำฤดูยังไง น้ำน้ำน้ำแห้งอะฮะ แล้วก็น้ำท่วมโลกนะฮะ น้ำท่วมโลกก็คือไม่ใช่ท่วมทั้งหมดแบบนะฮะ คือมันจะท่วมแบบ เราต้องขึ้นเขาไปครับ
อาม อามกูไปดักดำน้ำ
ลาก่อยขอให้จระเข้กิน
น้ำขึ้นว่ะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอะไรเนี่ยมีน้ำเนี่ยมึงดูดี
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้มันน้ำแรงนี่หว่า อ๋อ
ๆน้ำอย่าเลือก
ก็จะมีบอทด้วยนะฮะ จะมีบอท เป็นแบบพวก พวก พวกที่แบบยังไง เกิดแล้วให้พวกกินเนื้อกินนะฮะ
มุจุปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้อุปจะวิ่งแล้วไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊
กลัวอะไรคนเดียว
มึงดูหลังมันดิ
อู้ เรามีอาหารตัวล่ออยู่มันคงไม่มากัดเราหรอก
มันน่าจะนะ วิ่งก่อนเถอะ What the fuck
ลูกมึงอะ
ไม่ใช่ลูกแล้วอ้าวเฮ้ย อ้าว เฮ้ยจี้ เอ็งห้ามเอ็งห้ามกัดมันนะ ไม่งั้นเอ็งจะตายนะ คือ
โอ้เนี่ยลูก
ผมจะอธิบายบั๊กเลยนะฮะ เวลาเห็นบอทนะฮะ
อันนี้คือลูกมึงเนี่ยไม่ดูแลลูกมึงเลย
หรือว่าลูกเรา เราห้ามคาบแล้วห้ามคาบแล้วห้ามกัดให้ตายนะฮะ ไม่งั้นเราก็จะตายไปด้วย
แล้วนี่ลูกใคร
คือบั๊กนะฮะ
มึงฟักไข่มากี่ตอง
ไม่รู้ อ่านี่ อันนี้ฟักอีก
เอาแล้วมึงไม่คาบลูกมันเลย
ไม่คาบ เดี๋ยว เดี๋ยวเผลอกัดมันแล้ว เดี๋ยวตายเอง กินแม่งเลย คุ้มกว่าเยอะ
เป็นไรวะเนี่ยทำไมกูกระโดดอย่างเดียว
บั๊กปะ
บักดีกระโดดอย่างเดียวเลย
กด enter อีกรอบมึงดิ เผื่อหาย
เบนเตอร์ก็จะกระโดดไปด้วย
เฮ้อ
ไม่มีใครขออนุญาต
งั้น งั้นเดี๋ยวพวกผมขอหนีไอ้พวกไอ้นี่ก่อนเอ้จิมาแล้ว
อะไรมา
โอ้ my god วิ่งแล้ว
กูทิ้งลูกมึงไว้โดนกัดเลย
อ้าวไอ้เชี่ย งั้นเดี๋ยวผมพาไปตรงกลางแล้วกันไอ้จีมาทางนี้ ก็จะมีหลายทางนะสำหรับตรงกลางเป็นที่หากันง่ายๆนะ
ไปซ่อนในถ้ำนั่นก่อนเถอะ
ไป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  ไม่ปลอดภัยมั้งเอจิ
รู้สึกน้ำขึ้น
นี่ก็จะมีฟ้าผ่าแล้วถ้าฝนตกให้คุณรีบขึ้น ขึ้นภูเขานะฮะ
ใช่แต่สำหรับคุณต้องไปซ่อนในถ้ำแล้วล่ะ
ค่ะ ภูเขาดีกว่าไอจิปลอดภัยกว่าเยอะ
เอาที่มึงสบายใจกูขอกินน้ำก่อน
อือฮะถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวบอก
มันมาแล้ว กู
งั้นเดี๋ยวถ้าพวกเดี๋ยวถ้าผมเป็น Elder แล้วเดี๋ยวผมบอกนะฮะ
เสียงมันมาตอน
ท่านเต็มๆของมันเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ
เนี่ยกูเอา
ก็กลับมาแล้วนะฮะก็คือแบบเนี่ยที่ผมบอกว่าน้ำมันจะขึ้นนะฮะน้ำท่วมนะฮะ นั่นเอง
โอ้ยน้ำท่วมชาวบ้านไม่มีใครช่วยเลย
<laughs> เราก็ต้องกลับ
กูจะไปฟ้องรัฐบาลไม่มี
เราก็ต้องขึ้นมาที่สูงก่อนนะฮะแล้วถ้าน้ำลดลงไปก็ ก็นั่นแหละก็ลงไปได้เลย ที่สำคัญในน้ำเราอันตรายมากครับคือตัวนี้พวกผมมีภารกิจใหม่ฮะ ใช่ไหม
ฮอกกีกาม่วง
ฆ่ากิก้าตัวที่มันไล่ล่าเราเมื่อกี้นะฮะ
แต่ตอนนี้เขาชื่อกีกาม่วงมันชื่อว่าจิกาโน่ไดโนเสาร์สายพันธุ์กินเนื้อ
damage เราต้องรวมเป็นหนึ่ง แน่นอนเพื่อนเราต้องหาตัวมัน
มีจุดเด่นก็
เดี๋ยวถ้าพวกเราหาเจอตัวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
จุดเด่น จุดเด่น
ทุกคนว่าตอนนี้เราเจอตัวที่โหดอันดับ ตัวที่โหดอันดับต่อไปนะฮะตอนนี้คือตัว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 
จระเข้เขียว
จระเข้เขียว คือไม่กัดแรงมากเลยฮะถ้าคุณเจอคุณอย่าสู้มันนะฮะ
เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์พันธุ์จระเข้ อยู่ในยุคสมัยทีเตเซีย
แต่ว่า พวกเรามันพวกสาดิบ เอจิลุย
อ่าแค่ขึ้นภูเขากูยังขึ้นไม่ได้อู้ยมันมาแล้วลงมาลงมา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันใหญ่มันใหญ่
เอาบ้างเอาบ้างใหญ่กว่าเว้ยมันใหญ่กว่าเว้ยใหญ่กว่าเว้ย
เสียงใหญ่กว่า เสียงใหญ่กว่าต้องนะ
กินปากกูใหญ่กว่าเว้ยกินปากกูใหญ่กว่าเว้ย
หาทางขึ้นหาทางขึ้น
เฮ้ยจิเรามีตัวปั๊มเลือดอยู่ตรงเนี้ยไอจิ เฮ้ยมานี่มานี่โอ้
ทีเล็กทีเล็กทีเล็กจะแดกมึง เล่นกับทีเล็กก่อน
ฮัลโหล
โฮล่าไอโฮล่าอีกแล้วที่เราข้ามไปทีนี้คราวก่อน โฮล่าโฮล่าวิ่งไว้โฮล่าวิ่ง
โฮล่าฮัลโหลขาแม่งตืบเลยไอจิ ขึ้นขึ้นเออกูขึ้นเขาไม่ได้
ครับระวังมากัดมึงแล้ว
เดี๋ยวกูขึ้นแบบ ดิจิตอลมันหนีเราอะ
กูขึ้นได้แล้วกูขึ้นได้แล้วกูขึ้นได้แล้ว
ตืบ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 
ทำลายเน็ตก่อนทำลายเน็ต
มึงเอ้ยมาตืบกูก่อน เอ้า
เมนเมนูเลย
โอ้โห ตัวเก่งซะเปล่าอะไรเอ้าน่ะตัวนั้นอะจิตืบเลยตืบ
โอ้โห ตืบตืบ
ตืบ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  ตืบกัดแม่งกัดแหลกจะสู้โบ
กับแหลกกับแหลก
จะสู้โซงโบ จะกัดแหลกเลยเรียบร้อยต่อไปคอยาวกำลังพัฒนาร่างเลย
อ่ากินกิน
ไอจีมันตืบแล้วจะตายแล้ว
อ่าจะตาย
ฆ่ามัน
วาโน
ว่าโนว่าได้
กำลังเรียกทาโน่ไหม
เออฟินทาเล เดี๋ยวไอตัวเล็กนี่ก็ฆ่าแม่งเลยเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาจอยกับผู้ใหญ่
ไอเด็กเด็ก
เนี่ยโอ้โหค่า เอเนจี ผมก็จะหมดอะไรก็จะหมดนะฮะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกท่านก็รอหน่อยนะฮะผมก็ โอเคมีถ้าเจอช็อตเด็ดๆก็โอเคนะ
อ้าวมาถึงเวลานี้แล้ว
อะไรวะเพื่อน
นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ทีเล็กคือสัตว์กินเนื้อชีวิตทุก ทีเตเซียส
อืม
เป็นสัตว์ราชาไดโนเสาร์
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะแช่อิ่มอยู่นะ
ที่คอยดูแล
แช่อิ่มกินน้ำ
ไดโนเสาร์ มันเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่เกิดมาบนโลกใบนี้ซึ่ง
แต่ อย่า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 ไปเชื่ออย่าไปเชื่อครับ
นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจ ได้ตรวจพบ ดีเอ็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิน
เอของ ได้ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของมันเยของมัน สันหลังคอมมาก แคบ สันหลังมันค่อมเป็นฟันที่คมมากซึ่งนักวิทยาได้
<laughs>
คบค้นพบ ฟอสซิล ของ ไทแรนโนซอรัสหรือทีเร็กซ์นั่นเอง
โคตรอึ้งอ่ะ
มันเป็นสัตว์น่าเกรงขามขอจบเพียงเท่านี้เย้
งั้นเดี๋ยวถ้าเราเจอตัวอะไรอะไรที่โหดๆเดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะฮะเดี๋ยวก็ไปไล่ล่าแป๊บนึงครับก็ เดี๋ยวกลับมาครับผม โอเคครับก็
นี่
ก็อัดแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบ ไม่มีอะไรละอ่า คือตัวตัวตัวที่ ที่มันจะ โหดๆก็คือเขากดเมนูออกไปหมดแล้วครับคือ
เออครับเวลาจะคำรามนะครับให้กดตัว
เขาไม่
อาร์ ครับลืมบอก
อืมจะวิ่งให้กดตัว กดกดชิปนะฮะกดกดชิปนี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วค่า engineer ของเราก็จะหมดลงไป โอเค นี่ก็ล่างล่างเต็มแล้วนะของของทีเล็ก ก็กัดอยู่ที่ยี่สิบสี่เกาะสิบวิ่งสิบห้าเลือดร้อยห้าสิบก็จัดได้ว่าเป็นตัวที่แบบเล่นโอเคนะ
นี่ครับ
โอเคอยู่
นี่ครับนี่ครับทีเล็กร่างเบบี้ครับแต่ตัวขนาดนี้
ใช่แล้วเราก็กินมันเลย เอ้ยมาเล่นบั๊กต่อดีกว่าเอจิเล่นมาอีกสักนิดหน่อยอ้าว ตืบตืบตืบ
มาดูนี่เอามากูจะฆ่ากูจะฆ่า
อ่ะฆ่าเร็วๆ
หนึ่งสองสามโอ้ย
โอ้โอ้ไม่เอ้ยเออเออ อ้าวเอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เอจีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะ
อืมอืม
แชร์
อืม
ก็
เล่นกัน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ้าวกูยิงกู